3วัตถุดิบที่หายากที่สุดในโลกตับห่านไข่ปลาคาเวียร์และเห็ดทรัฟเฟิลดำในจีนเห็ดทรัฟเฟิลดำถูกใช้ในการเลี้ยงสัตว์เห็ดทรัฟเฟิลดำหรือที่เรียกว่าเห็ดก้อนเติบโตใต้ดินมีข้อกำหนดที่เข้มงวดเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมและมักจะตายง่ายไม่สามารถเลี้ยงดูได้โดยวิธีการเพาะปลูกจึงมีความหายากและมีค่าอย่างมากคนฝรั่งเศสคือผู้ที่คลั่งไคล้เห็ดทรัฟเฟิลดำมากที่สุดในโลกในฝรั่งเศสเห็ดทรัฟเฟิลดำทั่วไปมีราคาสูงถึง 20,000 ยูโรต่อกิโลกรัมเห็ดทรัฟเฟิลดำที่มีคุณภาพและขนาดใหญ่กว่านี้สามารถมีราคาได้ถึง 100,000 ยูโรต่อชิ้นผู้ที่สามารถทานเห็ดทรัฟเฟิลดำได้ต้องเป็นคนที่รวยและมีฐานะดีนั่นคือริชวง โอ้เขารวยจริงๆร้านอาหารระดับสูงขณะทำอาหารมันจะใช้เครื่องขูดเพื่อขูดเห็ดทรัฟเฟิลบางๆใส่ในจานแล้วเพิ่มสูงหลายตัวในราคาของจานนั้นแต่ทั้งหมดนี้ทำให้คนรักอาหารในยูนานของจีนตกใจมากพวกเขามองเห็ดก้อนที่พวกเขาเตรียมจะให้หมูกินคนกำลังพูดถึงสิ่งนี้ใช่ไหมต้องทราบว่าในพื้นที่ยูนานและเสฉวนของจีนเขามีเห็ดทรัฟเฟิลจำนวนมากเช่นกันซึ่งเรียกว่าเห็ดก้อนอินเดียจากการวิจัยเห็ดนี้เป็นพี่น้องที่ใกล้ชิดของเห็ดทรัฟเฟิลดำของฝรั่งเศสไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์กลิ่นหรือรสชาติความคล้ายคลึงของพวกมันสูงถึง 96% mfoodie ผู้มีวัฒนธรรมเชื่อไหมว่าเมื่อตอนจินตนาการถูกคิดค้นขึ้นครั้งแรกเมื่อหลายร้อยปีก่อนมันมีรูปร่างเหมือนปากนกแถมยังใส่เครื่องเทศมาสู่ด้วยข้างในอีกด้วยในศตวรรษที่ 17 กาลโรคระบาดครั้งใหญ่ในยุโรปอีกครั้งและผู้คนก็ไม่สามารถรับมือกับมันได้เลยในเวลานั้นคุณยังไม่เข้าใจเรื่องจุลชีพผู้คนเชื่อว่าต้นตอของโรคคืออากาศพิษที่มีสารพิษลอยอยู่แล้วหมอคนหนึ่งชื่อชาลส์เดลองก็คิดว่าการสัมผัสกับผู้ป่วยโดยตรงมันอันตรายเกินไปฉันต้องคิดค้นเครื่องมือบางอย่างขึ้นมาเพื่อแยกอากาศพิษน่ากลัวออกไปฉันจะสวมหน้ากากบนหัวที่จมูกจะอัดแน่นไปด้วยสมุนไพรพริกไทยอบเชยก้านโพสะระแหน่โอ้เติมน้ำส้มสายชูอีกหน่อยถ้าฉันได้กินพวกนี้ฉันต้องป้องกันพิษได้แน่ๆมันดูเหมือนนกเลยนะจากนั้นก็สวมชุดคลุมสีดำเพื่อป้องกันตัวเองและอย่าสัมผัสผู้ป่วยโดยตรงใช้ไม้เล็กๆดีกว่าจากนั้นหมอหน้ากากนกก็ได้กลายเป็นยุคความจริงถือกำเนิดขึ้นที่จริงแล้วพวกเขาเพียงแค่สวมชุดป้องกันในยุคนั้นและดมกลิ่นเครื่องเทศในหน้ากากเพื่อปลอบใจตัวเองและด้วยชุดคลุมสีดำหน้ากากรูปนกคาถาในมือและร่างผู้เสียชีวิตที่อยู่รอบตัวทำให้ชาวบ้านในสมัยนั้นเชื่อว่าพวกเขาต้องเป็นองค์กรลึกลับที่ทำข้อตกลงกับยมทูตเมื่อหน้ากากยุคใหม่ถูกผลิตขึ้นหมอหน้ากากนกก็หายไปและในปัจจุบันพวกเขายังคงปรากฏตัวในงานเต้นทำพิมพ์สยองขวัญในโลกตะวันตกแต่ไม่รู้ว่าในหน้ากากยังมีเครื่องเทศหม้อตุ๋นอยู่หรือเปล่าmfoodie ผู้มีวัฒนธรรมคิดว่าแค่มนุษย์เท่านั้นที่มีความคิดเชิงตรรกะเราเลยนะไก่ก็สามารถใช้การคิดเชิงตรรกะได้เหมือนกันในฝูงแม่ไก่จะมีการแยกแยะตำแหน่งกันแม่ไก่ที่มีตำแหน่งสูงที่กินอาหารก่อนแม่ไก่ที่มีตำแหน่งต่ำนี่เรียกว่าลำดับการจิกอาหารถ้าไก่ที่ตำแหน่งต่ำพยายามจะแย่งอาหารก็จะโดนจิกจนจำไว้เลยแต่พวกมันไม่ได้ลงคะแนนหรือพูดคุยกันแล้วมันจะรู้ได้ยังไงว่าใครมีตำแหน่งสูงหรือต่ำนักวิทยาศาสตร์พบว่าพวกมันใช้การคิดเชิงตรรกะของมันเองยกตัวอย่างเช่นในฝูงแม่ไก่มีไก่ตัวหนึ่งชื่อว่าไก่ขาวไก่เหลืองและไก่ดอกไม้ไก่ขาวกับไก่เหลืองต่อสู้กันไก่ขาวชนะแล้วไก่ดอกไม้ก็ไม่ยอมก็เลยไปต่อสู้กับไก่ขาวแต่ไก่ดอกไม้ทำให้ไก่ขาวแพ้ไก่เหลืองก็จะคิดเลยว่าไก่ขาวแข็งแกร่งกว่าฉันแล้วไก่ดอกไม้แข็งแกร่งกว่าไก่ขาวนั้นไก่ดอกไม้ต้องแข็งแกร่งกว่าฉันแน่เลยไก่ดอกไม้คุณคือหัวหน้าเลยแต่ถ้าไก่ขาวทำให้ไก่ดอกไม้ตัวไก่เหลืองก็จะคิดว่า ไก่ขาวแข็งแกร่งกว่าฉันและไก่ขาวก็แข็งแกร่งกว่าไก่ดอกไม้แล้วฉันกับไก่ดอกไม้อันไหนแข็งแกร่งกว่ากันต้องลองสู้กันดูแล้วล่ะเฮ้ยไก่ดอกไม้นั่นอย่าหนีมาสู้กับฉันบ้าง ความสามารถในการคิดจินตนาการแบบนี้ไม่แพ้เด็กมนุษย์เลยแล้วมันจะตกใจอะไรล่ะมาเดาเรื่องที่ซับซ้อนกว่านี้ดีกว่าคนสวยกว่าฉันก็มีอยู่แล้วอย่างเจ้าเหมียวที่สวยกว่าหรือไข่ฟองมากกว่าเหมือนคุณหลี่ข้อดีที่ฉันมีคืออ้วนที่สุดและแก่ที่สุดแล้วคุณคิดว่าฉันจะสรุปอะไรได้ล่ะวันนี้ไก่ตัวที่แก่ที่สุดจะถูกต้มทำให้มันตัวที่อ้วนที่สุดฉันเลยคิดว่ามันน่าจะอร่อยที่สุดอ๋อรอแป๊บนะฟังให้จบก่อนนะ mfoodie ผู้มีวัฒนธรรมจริงๆไม่อยากบอกเลยว่าน้ำสลัดที่อร่อยขนาดนี้ที่จริงมีแบคทีเรียจากผักกาดเน่าอยู่ในนี้นี่ ในอดีตชาวนาที่ปลูกผักกาดกลัวที่สุดว่าผักกาดจะติดเชื้อซันโทโมนัสแคมเพสทริสเชื้อพวกนี้ทำให้ผักตระกูลกะหล่ำทั้งหมดเน่าได้แต่พวกนักวิทย์ค้นพบว่าเมื่อเอาแบคทีเรียนี้มาผสมกับน้ำเชื่อมข้าวโพดแบคทีเรียก็กินน้ำเชื่อมอย่างอร่อยอร่อยแล้วขัดเขาแล้วนิ่งนี้เราว่านี่จึงเกิดเป็นสารเพิ่มความเหนือธรรมชาติที่เรียกว่าแซนแทนกัมพอเจ้าสิ่งนี้ปรากฏขึ้นทุกคนก็ตื่นเต้นสุดๆโอ้ยน้ำสลัดของเรามันเหลวเหมือนน้ำเกินไปน้ำแซนแทนกัมเข้าไปหน่อยโอ้โหข้นขึ้นทันทียาสีฟันของเราก็ออกมาเหลวเปียกน้ำแซนแทนกัมว้าวบีบออกมาเป็นลายได้เลยท่านผู้ของเราที่ผ่านมาเหลวเหมือนนั้นน้ำแซนแทนกัมข้นหรือมีฟองแล้วโชคดีที่แซนแทนกัมปลอดภัยค่อนข้างเชื่อถือได้แม้จะไม่มีสารอาหารอะไรแต่ก็แทบไม่ถูกมุดซึมกินเข้าไปยังไงก็ออกมาแบบนั้นสรุปง่ายๆถ้าอยากได้ความหนืดก็แค่เติมลงไปหน่อยดีที่มันปลอดภัยไม่แรงตลอดแถมเป็นเชื่อมนุษย์ตัดน้ำมันได้ด้วยใช่แล้วประโยชน์หลักของมันจริงๆไม่ใช่เรื่องกินถ้าไม่มีมันน้ำมันก็คงเจาะไม่ได้การขุดเจาะน้ำมันต้องใช้ของเหลวจากเส้นทางการปริมาณมากเพื่อปกป้องหัวเจาะใครบอกว่าแบคทีเรียที่เคยทำลายผักกาดจะไม่มีประโยชน์มหาศาล mfoodie ผู้มีวัฒนธรรม